สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทาง 3 แนวทางลาวรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับงวดประจำวันที่นะครับ9นะครับเมษายน 2567 นะครับผมก่อนไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนทุกครั้งนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งนะครับเด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผมเนาะชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับ ของเราเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆแนวทางที่ผมให้ไปลาวสามัคคีให้ 1 กับ 7 นะครับผลที่ออก 7 3 4 3 7 ของเราเน้น 70 72 เรามา 7 มา 37 นะครับผมใครรุ่นที่ 7 นะครับเข้าไปที่ 37ลาวสามัคคี VIP ให้ 9 กับ 3 ผลที่ออก 061 กับ 20 นะครับอันนี้หลุดไปเนาะไม่มา น่าจะเป็น 91 เนาะเราจะมาตัวเจาะหน่อยนะครับ ส่วนลาว VIP ให้ 0 กับ 6 ผลที่ออกนะครับ6 692 กับ 06 นะครับของเราเข้าไปเต็มๆเนาะ นะครับพี่ๆสมาชิกไม่ว่าใครจะวิ่งรุ่นที่ 0 หรือว่าวิ่งรุ่นที่ 6 นะครับก็เข้าไปที่ 06 ตรงๆนะครับก็ยินดีด้วยนะครับในรอบนี้ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับน้องแอดก็ขอกำลังแรงใจจากพี่ๆสมาชิกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผม ลาวสามัคคีนะครับรอบแรกคืนนี้ผมได้เลข 9 กับเลข 3 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 9 94 97 นะครับ 99 30 31 36 นะครับ 3 ตัว 397 นะครับผม อันนี้ 99 นะครับพี่ๆ นะครับผมตามนี้นะครับ ส่วนลาวสามัคคี VIP นะครับ ผมให้ไปที่เลข 0 กับเลข 6 นะครับผม สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 6 62 67 69 นะครับผม 01 06 07 นะครับ 3 ตัว 062 นะครับ นะครับผมตามนี้เลยนะครับ ส่วนลาว VIP นะครับลาว VIP ผมได้เลข1นะครับแล้วก็เลข7สายรูดนะครับให้ไปที่เลข7นะครับผม70 72 79 10 12 19นะครับ3ตัว172นะครับ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสลับ3ลาวในรอบดึกนะครับพี่ๆก็น้องแอดย้ำอีกทีเนาะให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่ๆเนาะชื่นชอบนะครับในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับเนาะไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ